เมื่อตาโล้อยากได้โทรศัพท์ใหม่
เฮ้ยเรียกอีแมมเรียกอีแมม
เอามานี่เลย
เฮ้ยขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้
ไม่มีโทรศัพท์ก็ลำบากหน่อยนะ
นี่มันยานกันชัดๆเลยเฮ้ย แม่เฮ้ยตาโลอยากได้โทรศัพท์เป็นของตัวเองอ่ะพี่ชายมันไม่แบ่งตาโลเลยแหว
ก็เอาโทรศัพท์แม่ไปเล่นสินี่ ปุ่มกดตัวดังเลย
ไม่เอาไม่เอาตาโลอยากได้โทรศัพท์ใหม่
โอ้ยมันจะไปยากอะไรเล่า มึงก็เข้าไปใน True Money ซิ
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย
ก็นี่ไงแอป True Money
อย่างแรกเลยก็แค่กดไปที่แอป True Money ตรงมุมล่างก็จะเจอสิทธิพิเศษ
ดู
กดที่กิจกรรมลุ้นรางวัล ก็จะมีกิจกรรมให้เราลุ้นรางวัลกันมากมายเลย
นี่รู้ไหมแอป True Money เนี่ยเขามีแจกของรางวัลมูลค่ารวม สี่ ล้าน แค่มีเงิน ยี่สิบ บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นโทรศัพท์เป็นของตัวเองด้วยนะ เพียงใช้จ่ายหรือใช้บริการทางการเงิน ยี่สิบ บาท ก็รับไปเลย หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นทันที
ยิ่งใช้จ่ายยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเหนือจากโทรศัพท์แล้วมีทองมีมอเตอร์ไซค์และเทสลาด้วยอยากลุ้นด้วยกันบ้าง
นอก ใคร และยังมี Alipay Plus Reward
ที่เล่นได้ทุกวันอีกด้วย
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะ เฮ้ย
ตาโลจะเอาโทรศัพท์ใหม่จะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองแล้วเย้ วันนี้ตาโลเอาตุ๊กตาคริสต์มาสของพี่ชายมาเล่น <laughs> พี่ชายเอาไปจัดห้องไว้คลิปที่แล้วว่าทุกคนเห็นไหมตาโลก็เลยแงะมาเลยเล่นกันเฮ้ย ตาโลไม่ชอบหมวกแบบนี้เลยอะแต่ตาโลชอบแบบนี้ต่างหากล่ะ เอ๊ะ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 เดิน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  ไม่มีทานเฮ้ยทุกคนนั่นไงทานหูเยอะมากเลย พ่อไม่เห็นด้วย เฮ้ย เว้ย ใส่ฐานให้ลุงซานต้านะเอ้ย คุณลุงซานต้าไปไหนไปกินกาเบลกินลาต่อใส่แมว แล้วต่อไปตอนแล้วก็จะเอาเป็นตัวตูดเด้ง เอาท่าตาโลไปใช้ทำไมอ่ะ
ไม่ ขโมยถ่านพ่อไปเหรอ
อะไรอะไรไม่มีใครขโมยเลยไม่มีใครขโมยเลย
ถ่านขโมยไปไหมทำไมลูก ตาโอ ช่วยกดไลค์หน่อยนะอีตาโอ บอกกับเบอร์รี่ด้วยช่วยดู ช่วยดูหน้าด้วยนะแซวด้วยนะตาโอ ไปแล้วบ๊ายบาย
ตัวต่อไปน้องต้นไม้เราตื่นเต้นหนักเลยอ่ะ วันนี้อ่ะกดปุ่มนะทุกคนนี่ มันกัดนิ้วตาโล เอ้ยเอ้ยซานตาตัวสุดท้ายแล้วตาโลชอบตัวนี้มากเลยทุกคน อ๋อ โอ้ คุณลุงค้างมาแล้วทุกคนเอ้ยเอ้ยส่วนอันนี้นะทุกคน อะไรของพี่ชายเนี่ย แกใช่ไหมที่แย่งความรักไปจากฉันตารู้ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ตาโลได้กินน้ำเจิ้นเจิ้นน้อยถ้าสมมติเปิดพร้อมกันทุกตัวน่าจะสนุกแน่เลย ขนมปังพี่ชายตาโลในทวิตใหญ่มากเฮ้ย เอฟ ซี มั่วป่ะพี่ชายบอกว่าพี่ชายจะให้ตาโลดูคนเดียวนะเอ้ยแต่พี่ชายไม่ได้ไปเล่นทวิตอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไรอะ
เฮ้ยตาโลเปิดมาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย
ไหนว่าจะให้ตาโลดูขนมปังคนเดียวไง
ว้าข้าก็แค่แบ่ง เอฟ ซี ดูเท่านั้นเอง
ขนมปังของตาโล
ฮะข้ายังไม่เคยบอกเลยออกมาเลยนะไอ้ตาโล
ไปไป เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไปฟ้องแม่ แม่เดิน
อะไรของมึง
พี่ชายมันแอดเล่นทวิตแล้วมันท้ายขนมปังลงไง
มันชอบก็เรื่องของมันเสร็จแล้วมึงไปเป็นอะไรกับมันทำไมมึงหวงมันล่ะฮะ
พี่ชายบอกจะให้ตาลบเป็นเมียน้อยเฮ้ยเป็นน้องอ่ะ
ว่าแต่ทวิตเตอร์มันชื่ออะไรเหรอ
ตาลบพอไม่ได้เดี๋ยวแม่ไปดู
ถ้าบอกแม่นะเดี๋ยวแม่จะช่วยบอกให้พี่ชายมันไม่เล่นทวิตให้
อ้าวอ้าวไม่แค่กดตรงนี้เลยแล้วแม่ก็เข้าไปดูไลฟ์สดพี่ชายตั้งแต่คืนมันจะบอกชื่อทวิตรู้กันแค่นี้นะแม่รู้กันแค่นี้นะแม่
ขอบใจและใส่หัวไปไกลๆด้วย
ตอนกลางคืน
ขนมปังเฮ้ยทำไมเปิดมาไม่เคาะประตูเลยอีเด็กเวรนี่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะทุกคนทวิตเตอร์ไอ้ต้าศิลาชื่อนี้นะเด็ดมากเลยโอ้โหโชว์ก้อนขนมปังเยอะเลย
ว้า เอาของข้างในสกุชชี่มาทำสลามเฮ้ยสกุชชี่ตายแล้วก็ต้องพังอะสิเอ้ยสกุชชี่สุดที่รักตายเลยว้า แต่ถึงตาโลไม่อยากทำแต่ตาโลก็ต้องทำเพราะว่าตาโลไม่อยากทำ กระปูสกุชชี่ขั้นตอนแรกตาโลก็จะใส่กาว แม่ แป้งโยคีเฮ้ยแป้งโยคีแป้งโยคีปึ๊บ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 ต่อไปใส่กาวเรืองแสงใส่ไปเยอะๆเลยนะทุกคน ปึ๊บเฮ้ย ต่อไปก็ใส่โฟมเฮ้ยทำไมมันฉีดไม่ออกอะทุกคนโอ้ เอ้ยใส่ใส่แม่งแล้วถึงขั้นตอนสำคัญแล้วสกุชชี่ เฮ้ย โหโหโห อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันติดมืออ่ะโอ้ โห ว้าวเหมือนไอ้นี่เลยทุกคน นมจุนจน ตาโลโดนแม่ตีแน่เลยต่อไปตาโลก็จะใส่เป็น สารผสมอาหารเฮ้ยสีผสมอาหารแค่หนึ่งหยดพอนะทุกคน โอ้โหโอ้ ปึ๊บปึ๊บว้าวแต่ที่ตาโลเลือกใส่สีฟ้านะทุกคนเพราะว่า ตาโลชอบสี yellow ตาโลชอบว้าว ปึ๊บใส่แม่ติ้ว ปึ๊บใส่แชมพูมาลูดใส่แค่หยดเดียวพอนะทุกคน ว้าวขั้นตอนสุดท้ายใส่กิวซลีนว่าแหละขอให้เป็นสลามด้วยเถอะสาธุสาธุสาธุ ปึ๊บ ทำไมมันไม่เป็นสลามไม่ตาโลเลยทุกคน ว้าวว้าว ไปสลาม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  จะทำสลามสกุชชี่ได้ทุกคนโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ก็แก้ในกราฟให้จ้า ว้าวขอลองฟังเสียงนะ โอ้ ไม่ฟินเลย สลามสกุชชี่เอาคะแนนไปเลยแปดเต็มสิบ